ขอบคุณครับมากันที่ประเทศบรูไนดารุสลามนะครับวันนี้การแข่งขันกีฬาอาเซียนสกุลเกมเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วโดยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามั่นใจว่าทัพนักกีฬาไทยจะครองเจ้าเหรียญทองอีกสมัยครับ การแข่งขันกีฬาอาเซียนสกุลเกมครั้งที่เจ็ดซึ่งประเทศบรูไนดารุสลามเป็นเจ้าภาพมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่สนามอินดอร์สเตเดียมภายในสนามกีฬาแห่งชาติอัสนันโบเกียนโดยมีดาโตะอาวานอาจีซูยอนบินฮาจินอัสมาน รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการบรูไนเป็นประธานพร้อมด้วยนายพงษ์พานุเสวตรุนปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เข้าร่วมในพิธีในฐานะตัวแทนรัฐบาลไทย ซึ่งพิธีเปิดการแข่งขันเป็นไปแบบเรียบง่ายมีการแสดงเพียงสองชุดคือการแปลอักษรจากผ้าพื้นเมืองและการต้อนรับแขกผู้มาเยือน ส่วนสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นเป็นการตีฆ้องเพื่อแสดงออกถึงความเป็นหนึ่งเดียวของชาติในอาเซียน ในส่วนของการแข่งขันจะมีการชิงชัยเจ็ดชนิดกีฬานักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง คนซึ่งทัพนักกีฬาไทยมีนายกิติพงษ์โพธิมูอธิบดีกรมพละศึกษาเป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาพร้อมเจ้าหน้าที่รวมกว่าหนึ่งร้อยสิบสองคนตั้งเป้าไว้ที่ ยี่สิบสาม เหรียญทอง ซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้แสดงความมั่นใจว่าจากการเตรียมทีมและศักยภาพของทัพนักกีฬาไทยจะสามารถครองเจ้าเหรียญทองได้อีกสมัยอย่างแน่นอน
นั้นการเตรียมการเตรียมมาอย่างดี เอ่อเราเก็บตัวเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้ก็มีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเราน่าจะอยู่ในวิสัยที่ ครองความเป็นเจ้าเหรียญทองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญที่คาดไว้ก็ จะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสาม เหรียญทองนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เพียงพอที่จะทำให้เราเป็นเจ้าเหรียญทองนะครับ
สำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการวันแรกซึ่งช่วงเช้าจะเป็นการแข่งขันกรีฑาและว่ายน้ำรวมทั้งการแข่งขันเซปักตะกร้อในประเภททีมชุด เอกชัยเชื้อลบถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน